สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2567 ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ นุ่นและครอบครัวนะคะ ได้มีโอกาส ไปไหว้พระนะคะ ที่วัดท่าไทร หรือวัดเทศธรรมนาวา ตั้งอยู่ที่อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา หลายๆท่านอาจจะเคยไป และอีกหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ นุ่นได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับวัดท่าไทรอำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา ไว้แล้วนะคะ ลองไปหาชมกันได้นะคะ
วัดท่าไทรจะโดดเด่นด้วยอุโบสถที่เป็นไม้สักสวยงาม อาคารทรงไทย รวมถึงยังมีการแกะสลักอย่างอ่อนช้อย งดงาม ภายในโบสถ์จะประดิษฐานพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา ที่แกะสลักขึ้นมาจากหินหยกขาว เป็นศิลปะที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะอินเดีย วัดท่าไทรตั้งอยู่บริเวณหาดชายทะเลท่าไทร ซึ่งในอดีต พื้นที่นี้เคยเป็นป่า มีชื่อเรียกว่าป่าท่าไทร และหลังจากที่เราไหว้พระที่วัดท่าไทรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันที่ชายทะเลท้ายเหมืองค่ะ จุดเด่นของหาดท้ายเหมืองคือหาดทรายสีขาวนวลที่ขนาบด้วยน้ำทะเลสีฟ้าสดใส บรรยากาศที่เงียบสงบ เพราะไม่มีกิจกรรมริมทะเลเหมือนหาดอื่นๆ เนื่องจากว่าทะเลย่านนี้มีลักษณะเป็นเหวลึก จึงไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำอย่างเด็ดขาด ไฮไลท์ที่สำคัญของหาดท้ายเหมืองก็คือ ยังเป็นสถานที่จัดงานประเพณีอนุรักษ์เต่าทะเล ซึ่งในทุกๆปีในช่วงเวลาหนึ่ง จะมีการพาน้องเต่ากลับสู่ท้องทะเล แถมชายหาดนี้ยังเป็นพื้นที่วางไข่ของน้องเต่าอีกด้วย โดยมีเจ้าหน้าที่ทางอุทยานมาดูแลความปลอดภัยให้กับน้องๆ เพื่อป้องกันไม่ให้นักล่าเต่า หรือสัตว์ป่าต่างๆ มาจับน้องๆไปนั่นเอง
เป็นไงบ้างคะ วัดท่าไทรก็ยังเป็นวัดที่สวยงามเสมอไม่ว่าจะไปกี่ครั้งนะคะ ทั้งวิวทิวทัศน์บรรยากาศซึ่งอยู่ติดทะเลบรรยากาศดีมากๆนะคะ ตั้งอยู่ติดทะเลเลย หลายๆท่านถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้แวะเวียนมา ชมความสวยงามนะคะ ทั้งความสวยงามของวัดและความสวยงามของบรรยากาศรอบๆ และไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือปีเก่า เราก็ยังเป็นเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน แต่สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือเราต้องเตรียมพร้อมพลังของเราค่ะ ทั้งกำลังกายและกำลังใจของเราให้พร้อมที่จะรับกับสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น เตรียมพร้อมที่จะทำหน้าที่ของเรา ในแต่ละบริบทต่างๆให้ดีขึ้น ที่สำคัญที่เราจะละเลยไม่ได้ ไม่ว่าจะปีไหนๆ จะพศไหนนะคะ ก็คือใจของเรานี่แหละค่ะ เราควรจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับใจของเราให้มากๆนะคะ เพราะใจคือต้นเหตุของทุกๆสิ่ง ใจของเราควรจะได้รับการฝึกฝน การพัฒนานะคะ เพื่อให้มีความพร้อมในการที่จะเตรียมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ไปด้วยความสะดวกและราบรื่น และสำเร็จผลเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ